สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับอาจารย์หน่องกับรายการเปิดดวงคนดวงดีประจำวันที่หนึ่งเมษายนดวงคุณจะเป็นอย่างไรในวันนั้นนะคะฟังใน คลิป ไลฟ์นี้นะคะขอสวัสดีทุกท่านที่ติดตามอาจารย์หน่องใน YouTube ช่องอาจารย์หน่องทีวีแล้วก็ทุกๆช่องทางนะคะเอาละวันนี้เรามาเจอกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะขอบคุณนะคะสำหรับดาวทุกดวงที่ส่งมาให้กับอาจารย์นะคะวันนี้อาจารย์จะไลฟ์สองช่วงนะคะช่วงแรกก็จะเป็นช่วงเปิดดวงคนดวงดีนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะแล้วก็จนถึงวันเสาร์นะดวงของคุณของคุณจะเป็นอย่างไรจะเสริมดวงอย่างไรนะคะอะไรคือสื่อนะคะเลขมงคลของคุณคืออะไรนะคะฟังในคลิปนี้นะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอแชร์ไปที่หน้ากลุ่มต่างๆแล้วก็เฟซนะคะของอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่ติดตามที่รออาจารย์อยู่นะคะขอบคุณค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะแล้วก็เมื่อวันศุกร์นี้นะคะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะอยู่ที่ไหนกันเป็นยังไงมีความเสียหายหรือเปล่านะคะเออ นะเกิดเออเขาเรียกอะไร เกิดอุบัติเหตุเป็นเขาเรียกว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันหรือเปล่าหรือเป็นอย่างไรกันบ้างมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะอาจารย์ก็อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะคะวันนั้นไปเสียภาษีที่อำเภอนะคะแผ่นเอ่อมีความรู้สึกว่า มันเขาเรียกอะไรมันโคลงเคลงโคลงเคลงก็นึกว่าอ่าอาการ ความดันขึ้นหรืออะไรประมาณนั้นหลายคนนะคะหลายคนนะคะก็ จะเข้าใจผิดว่าตัวเองไม่สบายหรือเปล่าหรือป่วยหรือเปล่านะคะก็จะคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคิดว่าความดันขึ้นโรคหมุนอะไรประมาณนั้นไม่คิดว่าจะเอ่อเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมเออนะคะดังนั้นนะคะเอ่อมันมีเหตุการณ์ขึ้นมาแบบนี้แล้วเราต้องนะคะมีสตินะคะมีสตินะคะอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นกลัวจนเกินเหตุนะคะก็พยายามหาที่กำบังนะคะถ้าหากเราอยู่ในสถานที่หรืออาคารที่เราคิดว่ามั่นคงแน่นหนานะคะก็เขาบอกว่าพยายามหาที่หลบนะหลบใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้างเพื่อไม่ให้กระจกหรืออะไรอุปกรณ์อะไรต่างๆหล่นใส่ตัวเรานะคะบางครั้งนะคะเราหนีออกมาอยู่ที่กลางแจ้งบางทีก็ต้องระวังด้วยนะคะว่ารอบๆบริเวณนั้นนะคะมีอะไรที่จะอย่างเช่นจะมีต้นไม้มีเสาไฟฟ้าหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าเกิดแผ่นดินไหวแล้วมันล้มมาโดนเราเนี่ยนะจะเป็นอันตรายหรือเปล่าดังนั้นต้องมีสติแล้วก็ต้องคอยระแวดระวังต้องคอยดูรอบๆตัวเองด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านนะคะคงจะปลอดภัยนะคะเออโอเคเดี๋ยวอาจารย์ขอแชร์ก่อนนะคะสักครู่นะคะเออ นะวันนี้อาจารย์จะไลฟ์สองช่วงนะคะเปิดดวงคนดวงดีก่อนนะคะวันที่หนึ่งเดี๋ยวปิดเสียงก่อน นะ อ่าปิดเสียงก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะคัดลอกลิงก์นะคะไปวางไว้ในกลุ่มนะกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเฟซนะคะของอาจารย์นะคะอืม โอเคจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใน เอ่อ Facebook นะคะ Facebook อาจารย์หน่องนะใครเป็นเพื่อนใน Facebook นะก็จะเห็นไลฟ์นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ อืม โอเคจ้ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ อืม นะ ใครที่อยู่ต่างประเทศโดนไหม กระเทือนไปถึงต่างประเทศไหม นะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ อยู่ต่างประเทศ อยู่ฮ่องกง อยู่ เอ่อ สิงคโปร์ อยู่มาเล นะคะ อ่า อยู่ญี่ปุ่นนะคะ เอ่อ กระทบหรือเปล่านะคะ เอ่อ แผ่นดินไหวรอบนี้นะคะ อืม โอเค นะคะ มาบอกกันหน่อย มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเอาลิงก์ไปวางไว้ในกลุ่มก่อนนะคะ นะคะ แชร์ให้แล้วนะคะ วันจันทร์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวอาจารย์ไปแชร์ในกลุ่มก่อน อืม วันนี้จะไลฟ์สองช่วงนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้จบนะคะ พักสักครู่นะคะ ทายดวงวันเกิดนะคะ ประจำสัปดาห์ โอเคจ้ะ อืม นะคะ เดี๋ยวเข้าไปในกลุ่ม แป๊บหนึ่งขอเวลาอาจารย์แป๊บเดียวนะคะ ไม่นานนะคะ สักครู่สักครู่ แชร์ไปในกลุ่มเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะเดี๋ยวอาจารย์จะรีบแชร์ก่อน อืม โอเคนะ โอเค แล้วก็อาจารย์ขออวยพรทุกท่านนะคะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย เนาะอืม นะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็เตรียมตัวนะคะ แล้วก็มีสตินะคะ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะคะ ก็ดูข่าว อาจารย์ก็ดูข่าวเหมือนกันนะคะ เออ ก็มีท่านหนึ่งที่ช็อกจนเสีย เสียชีวิตนะคะ แถวแถวงามวงวานนะคะ อันนั้นก็เนาะ บางทีเขาอาจจะตกใจสุดขีดนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องมีสตินะจ๊ะ ทุกๆคนนะคะ เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ อืม อ่า โอเคจ้ะ อ่ะ ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันเลย อืม อืม ใครทำงานอยู่ตึกสูงกันบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง กลัวไหม <laughs> นะคะ อืม หลายๆคนนะจะระแวง <laughs> แล้วก็ต้องคอยสังเกตก็ต้องสังเกตดูนะคะ ตึกที่เราทำงานอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มีรอยร้าวหรือเปล่านะ ก็อาจารย์ก็ดูใน Facebook เหมือนกันนะคะ เอ่อ ขนาดของรอยร้าว ลักษณะของรอยร้าวนะคะ ตามตึกต่างๆเนี่ย มันก็จะบ่งบอกนะคะ ในเรื่องของโครงสร้าง ก็ ก็สังเกตดูนะคะ บ้านของเราก็เหมือนกันนะคะ ที่ได้รับผลกระทบนะ แผ่นดินไหวที่ผ่านมานะคะ อืม เออ โอเคนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เปิดดวงคนดวงดีนะคะ ช่วงแรกนะคะ จะเป็นการเปิดดวงคนดวงดี คนเกิดทั้งแปดวันนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ หนึ่งเมษายน อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับหนึ่งเมษายนนี้นะคะ เอ่อไปตรงกับวันอังคาร นะตรงกับวันอังคารสีมงคลประจำวันอังคารนะคะสีมงคลประจำวันที่หนึ่งเมษายนคือจะเน้นเลยนะคะเน้นเน้นเลยคือสีส้มนะสีส้มนะคะใส่เสื้อสีส้มนะคะเออทาเล็บสีส้มทาปากสีส้มหรือหาเอ่ออัญมณีนะคะหรือของอะไรต่างๆนะที่เป็นมงคลสีส้มๆติดตัวเอาไว้เพื่อเป็นการดึงดูดในเรื่องของความโชคดี นะคะสีที่รองลงมาก็คือสีดำนะคะและสีรองลงมาอีกนะคะก็จะมีสีแดงนะคะส้มดำแดงเป็นสีมงคลประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะเอาละซึ่งในวันนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าคุณจะเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์หรือวันอังคารหรือไม่ทราบว่าเกิดวันอะไร นะคะอย่างบางท่านนะคะไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดวันนี้เกิดวันเสาร์หรือเปล่าหรือเกิดวันอาทิตย์หรือเปล่า นะคะยังไม่ไม่ไม่แน่ใจนะคะดังนั้นนะคะก็จะมีไพ่โดยรวม นะคะไพ่โดยรวมแล้วก็การเสริมดวงโดยรวมนะคะประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะอ่ะ ซึ่งซึ่งวันที่หนึ่งเมษายนนะคะได้ไพ่นะไพ่ประจำวันเลยไพ่มงคลประจำวันวันที่หนึ่งเมษายนได้ไพ่ The World นะไพ่ The World นะคะตามด้วยไพ่จักรพรรดิ นะอันนี้เป็นไพ่นะไพ่มงคลประจำวันที่หนึ่งเมษายนดังนั้นนะคะถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณเกิดวันอะไรนะถ้าจะเสริมดวงในวันนั้นให้ทำดีกับพ่อขอพรพ่อก็ได้หรือทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะที่เป็นผู้ชาย นะหรือผู้สูงอายุในบ้านก็ได้นะคะเออไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อนะคะบางท่านคุณพ่อไม่อยู่แล้วแต่มีคุณคุณปู่คุณตาคุณอานะคะคุณน้านะที่เป็นผู้ชายนะทำดีกับท่านขอพรท่าน นะคะหรือถ้านะไม่มีผู้สูงอายุนะคะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอ่าก็ถ้าอยากจะร่วมบุญหรือทำบุญนะให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้ นะมูลนิธิแม่และเด็ก นะคะเออหรือถ้าไม่ได้อยู่กับแม่ นะคะ The World นี่หมายถึงแม่ด้วยนะคะ ขอพรแม่ก็ได้ นะคะขอพรแม่ขอพรพ่อนะในวันที่หนึ่งเมษาเป็นการเปิดดวงเสริมดวงคุณ หลายคนบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วทำไงดีอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้ หรือไม่ฉะนั้นก็นะคะ ใส่บาตรอุทิศบุญถวายสังฆทานนะให้กับพ่อกับแม่ก็ได้เป็นการเปิดดวงเสริมดวงคุณอุทิศบุญให้กับท่าน นะคะอืมเวลาเราทำบุญเวลาเราโอนเงินเลขสลิปเงินโอนนะคะเลขสลิปเงินโอนให้แม่ให้พ่ออายุพ่ออายุแม่นะคะอ่าเป็นสื่อ ถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็อายุสุดท้ายถ้าท่านอยู่ก็อายุปัจจุบัน นะคะหรือเลขสลิปเงินทำบุญมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้เป็นการเสริมดวงเลขเป็นเลขเสริมดวงของท่านที่เอ่อของประจำวันที่หนึ่ง นะวันที่หนึ่งเมษายน นะคะดังนั้นเลขมงคลประจำวัน นะคะเลขมงคลประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะสองหนึ่งสี่สามแปดเจ็ดนะคะสองหนึ่งสี่สามแปดเจ็ดเป็นเลขมงคลเลขหน้าไพ่ประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะอืมต่อไปค่ะมาดูท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคะดาวอาทิตย์ดาวหนึ่งนะคะอาทิตย์ดาวหนึ่งกำลังหกนะคะเวลาอาจารย์แนะนำให้ทำบุญก็ทำบุญด้วยเงินหกบาทหนึ่งร้อยหกบาทเอาตามกำลังของคุณนะคะอืมคนวันอาทิตย์นะคะหนึ่งเมษายนนะคะคุณได้ไพ่หมายเลขสิบห้าคือ Devil นะคะกับหมายเลขศูนย์นะคะก็คือ The Fool นะคะถ้าดูในเรื่องของคุณภาพดวงแล้วนะคะคนวันอาทิตย์วันที่หนึ่งนะคะก็ต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูด นะคะความโมโหความโกรธ นะจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ นะคะพลาดโอกาสดีๆนะ Devil เนี่ย Devil ก็คือความโกรธความโมโหนะความอารมณ์ไม่ดีหรือคนมาพูดทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียอะไรประมาณนั้น นะดังนั้นคนวันอาทิตย์ในวันที่หนึ่งเมษายนทรงอารมณ์อย่าหงุดหงิดอย่าโมโหง่าย นะคะเอออย่าหงุดหงิดอย่าโมโหง่ายเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเงินตกใจเดี๋ยวโชคลาภตกใจนะคะ การเสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะในวันที่หนึ่ง นะคะให้ทำบุญกับคนพิการคนตาบอด นะหรือทำบุญบุญที่เด็กโรงพยาบาลเด็กก็ได้ นะคะเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ นะหรือถ้าใครมีธูปตาไข่เนี่ยธูปตาไข่นะเลขธูปตาไข่เลขจากกุมารนะคะเป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์นะคะในวันที่หนึ่งเมษายน นะคะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ประจำวันที่หนึ่งเมษายนหนึ่งห้าศูนย์แปดสองค่ะ หนึ่งห้าศูนย์แปดสองเป็นเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันอาทิตย์ประจำวันที่หนึ่งเมษายนโชคดีทุกๆคนนะคะอืม ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะดาวสองคือดาวจันทร์นะคะกำลังสิบห้าเวลาทำบุญก็ทำบุญได้เงินสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเอาตามกำลังของคุณนะเออคนวันจันทร์นะคะในวันที่หนึ่งเมษายนได้ไพ่หมายเลขยี่สิบไพ่ Judgment นะคะเทวดาเป่าแต่ นะเทวดาเป่าแต่อะไรที่ติดขัดอะไรที่สะดุดถ้าไพ่ใบนี้มานะมันเหมือนกับจะเป็นเป็นการเปิดโลกเอ่อเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะคะเออดวงจะเริ่มเปิดนะไพ่ Judgment นะเออไพ่ใบต่อไปคือไพ่ Chariot นะคะไพ่ Chariot กับไพ่ Judgment นะคะดังนั้นในวันที่หนึ่งเมษายนนะในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะถ้าจะเสริมดวงหนึ่งให้ทำบุญกับโรงพยาบาล นะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์ นะคะหรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอพาคุณพ่อคุณแม่ไปหรือตัวคุณเองไปพบคุณหมอนะร่วมบุญกับโรงพยาบาลนั้น นะคะเออ และอีกอันนึงนะคะเห็นชาริออตทะเบียนรถ ที่คุณนั่งเป็นประจำนะคะทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือคันที่นั่งในวันที่หนึ่งเมษาให้สังเกตไว้นะคะคนวันจันทร์ นะคะอาจจะเป็นสื่อให้กับคุณก็ได้ นะคะอ่าสำหรับสื่อของคนวันจันทร์ทะเบียนรถที่นั่งในวันที่หนึ่งเลขสลิปเงินทำบุญ หรือถ้าช่วงนี้นะคะหรือถ้าวันที่หนึ่งนะคะคุณไปโรงพยาบาล นะไปไปโรงพยาบาลไปพบคุณหมอไปตรวจสุขภาพอะไรก็แล้วแต่หรือพาใครไปก็ตามเลขบัตรคิวนี่นะคะเลขบัตรคิวโรงพยาบาลด้วยนะคะในวันที่เอ่อหนึ่งเมษายนถ้าเราไปหรือถ้าไปธนาคารก็ได้ เลขบัตรคิวธนาคารนะคะเป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์ประจำวันที่หนึ่งเมษายนส่วนเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันจันทร์หนึ่งเมษายนคือสองศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า นะคะสองศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าเป็นเลขมงคลเลขหน้าไพ่เลขเด่นคนวันจันทร์ประประจำวันที่หนึ่งเมษายนโชคดีทุกคนค่ะอืม ต่อไปค่ะวันอังคาร ดาวสามคือดาวอังคารนะคะดาวสามคือดาวอังคารกำลังแปดนะคะเวลาทำบุญก็ทำบุญด้วยเงินแปดบาทร้อยแปดบาทเอาตามกำลังของคุณนะคะอ่าคนวันอังคารนะคะวันที่หนึ่งเมษายนได้ไพ่หมายเลขสิบสองนะคะก็คือไพ่แฮงแมน ไพ่แฮงแมนนะเออไพ่ใบนี้เขาบอกว่านะได้ครึ่งเสียครึ่งนะเอออะไรที่อยากจะได้ก็ไม่ได้อะไรที่ไม่อยากได้มันก็อาจจะได้อะไรประมาณนั้นนะคะได้ครึ่งเสียครึ่งหลงหลงลืมลืมวางของรถลืมอะไรประมาณนั้นนะของตกแตกหักเสียหายอะไรประมาณต้องระวังนะจ๊ะคนวันอังคารนะวันที่หนึ่งนะอ่ะไพ่ใบต่อไปของคนวันอังคารนะคะประจำวันที่หนึ่งได้ไพ่หมายเลขห้า นะคะไพ่หมายเลขห้า The Hierophant หรือไพ่พระ ดังนั้นเคล็ดลับของคนวันอังคารนะประจำวันที่หนึ่งก็คือให้ทำบุญตักบาตรนะถ้าถ้ามีพระมาบิณฑบาตหน้าบ้าน นะคะเตรียมของใส่บาตรถวายสังฆทาน แต่เพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับคุณนะคะหรือถ้าไม่ได้ไม่ไม่มีเวลาหรือถ้าไม่มีเวลาก็ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้หรือถ้าช่วงนี้มีใครบวชพระบวชพราหมณ์บวชเนคขมะหรือก็แล้วแต่นะคะร่วมเงินทำบุญไปนะเป็นการเสริมดวงเปิดดวงหนุนดวงคุณ นะคะเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะหรือถ้าใครมีพระที่เราบูชาอยู่นะหรือพระที่เราบูชาอยู่มีเลขใต้ฐานพระ นะเลขใต้ฐานพระก็เป็นสื่อนะ หรือถ้าช่วงนี้คุณไปเอ่อไปทำบุญแล้วเสี่ยงเซียมซีมานะแต่ถ้าคุณไปทำบุญแล้วเสี่ยงเซียมซีมาเลขเซียมซีก็อาจเป็นสื่อให้กับคนวันอังคาร นะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขมงคลประจำวันที่หนึ่งของคนวันอังคารคือหนึ่งสองห้าเก้าแปด หนึ่งสองห้าเก้าแปดเป็นเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันอังคารประจำวันที่หนึ่งเมษายนโชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปค่ะคนวันพุธกลางวัน นะคะพุธกลางวันนะคะ ดาวสี่นะคะดาวสี่คือดาวพุธกลางวันนะคะดาวพุธกลางวันประจำเอ่ออ่าดาวสี่คือดาวพุธกลางวันนะคะกำลังสิบเจ็ดนะกำลังสิบเจ็ดเวลาทำบุญก็ทำบุญด้วยเงินสิบเจ็ดบาทหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะเอาตามกำลังของคุณนะคะคนวันพุธกลางวันวันที่หนึ่งเมษาได้ไพ่หมายเลขสอง ราชินีพระจันทร์นะคะกับไพ่หมายเลขสิบนะไพ่กงล้อนะคะ Wheel of Fortune นะกงล้อแห่งโชคชะตา ที่ผ่านมานะเดือนที่ผ่านมานะหากมีความไม่สบายใจมีเรื่องทุกข์ๆร้อนๆอะไรต่างๆนะกงล้อแห่งโชคชะตานะคะมันจะหมุนพัดหมุนเวียนหมุนออกไป นะด้วยแรงบุญกุศลของคุณนะคะอืม นะคะดังนั้นนะคะคนวันพุธกลางวันนะคะวันที่หนึ่งเมษาให้เสริมดวงโดยการร่วมบุญซื้อที่ดินนะคะอาจจะถวายวัดก็ได้หรือสาธารณกุศลก็ได้นะคะเขาจะมีอ่าถ้าเขามีการสร้างโรงพยาบาลนะคะสร้างหอสมุดสร้างห้องสมุดหรือสาธารณประโยชน์อะไรต่างๆนะคะหรือสร้างสะพาน นะคะหรือร่วมบุญ คนที่เขาเกิดอุทกภัยนะหรือเอ่อเกิดเอ่อเหตุเพศภัยอะไรต่างๆนะซึ่งซึ่งช่วงนี้นะคะเขาจะมีเอ่ออย่างเช่นสภากาชาดไทยอะไรประมาณนี้นะคะที่นะคะอาจจะให้เราจะร่วมบุญไป นะคะนะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเปิดดวงเสริมดวงเรา นะคะให้ร่วมบุญไปนะสำหรับคนพุธกลางวันสื่อก็มาจากเลขสลิปเงินทำบุญนะคะเลขสลิปเงินทำบุญนะคะหรือเอ่อกงล้อเนี่ยทะเบียนรถก็ได้ที่คุณนั่งในวันที่หนึ่งหรือนั่งประจำก็ได้นะคะอ่ะสำหรับเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนพุธกลางวันประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะสองหนึ่งศูนย์ห้าเก้าจ้ะสองหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเป็นเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันพุธกลางวันวันที่หนึ่งเมษายนโชคดีทุกคนนะจ๊ะอืมต่อไปค่ะคนวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนเนาะ อ่าดาวแปดคือดาวพุธกลางคืนนะคะกำลังสิบสองนะเวลาทำบุญก็ทำบุญด้วยเงินสิบสองบาทหนึ่งร้อยสิบสองบาทเอาตามกำลังของคุณนะจ๊ะอ่ะคนวันพุธกลางคืนนะคะได้ไพ่หมายเลขสิบหกไพ่ The Tower นะคะดังนั้นช่วงนี้ระยะนี้คนพุธกลางคืนพยายามหลีกเลี่ยงนะพยายามหลีกเลี่ยงนะคะอย่าไปอยู่ใต้อาคารที่เขากำลังก่อสร้างต้องระมัดระวัง นะจะเดินทางไปไหนมาไหนนะช่วงนี้ต้องระวังมากๆโดยเฉพาะวันที่หนึ่ง นะคะอุบัติเหตุเพศภัยอะไรต่างๆก่อนออกจากบ้านนะตรวจตาให้ดีกาต้มน้ำปลั๊กไฟเตากงเตาแก๊สปิดแล้วหรือยังฟืนไฟปิดแล้วหรือยังนะคะต้องเช็คให้ดีนะคะเพราะไพ่นี้มันเป็นไพ่แห่งการเหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยฟืนไฟอะไรต่างๆนะคะอันนี้คนพุธกลางคืนนะจ๊ะไพ่ใบต่อไปนะได้ไพ่ Strength นะไพ่ Strength ดังนั้นวันที่หนึ่งเมษายนคนพุธกลางคืนนะคะเสริมดวงโดยการทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับมูลนิธิต่างๆร่มไทรกตัญญูปอเต็กตึงนะคะคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตนะคะหรือจะร่วมบุญ เกี่ยวกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้เป็นการเสริมดวงคุณนะคะเลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนเป็นสื่อและสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานเป็นสื่อให้กับคนพุธกลางคืนประจำวันที่หนึ่งเมษายนสำหรับเลขหน้าไพ่เลขมงคลของคนพุธกลางคืนหนึ่งหกแปดเก้าสามนะคะหนึ่งหกแปดเก้าสามเป็นเลขเด่นเลขมงคลเลขหน้าไพ่คนพุธกลางคืนประจำวันที่หนึ่งเมษายนโชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปค่ะวันพฤหัสนะวันพฤหัส นะคะวันพฤหัสนะคะดาวห้าคือดาวพฤหัสนะคะกำลังสิบเก้าดังนั้นเวลาทำบุญก็ทำบุญได้เงินสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเอาตามกำลังของคุณนะจ๊ะคนวันพฤหัสนะคะวันที่หนึ่งเมษายนได้ไพ่หมายเลขสิบเอ็ด Justice นะคะเอกสารสัญญาข้อความอะไรต่างๆนะการลงนามนะการเซ็นเอกสารการทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะการทำเรื่องการเงินนะต้องละเอียดรอบคอบนะคะคนวันพฤหัสนะคะไพ่ใบต่อไปนะคะได้ไพ่ The Sun นะคะนะดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะในช่วงตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะคะคนวันพฤหัสนะคะวันที่หนึ่งเมษายนให้เสริมดวงโดยการอันดับแรกเลยพูดจาเพราะๆพูดจาดีๆกับคนใกล้ตัวกับลูกค้ากับบริวารกับหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงาน นะคะอันดับแรกเลยนะคะอันดับที่สองนะคะถ้าจะทำบุญให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก นะกับเด็กนะลูกหลานก็ได้นะอบรมสั่งสอนพูดจาดีๆกับเขานะเป็นการเสริมดวงหนุนดวงคุณนะคะสื่อของคนวันพฤหัสนะคะมาจากบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์นะคะหรือบิลค่าสาธารณูปโภคต่างๆถ้ามีแจ้งมานะในวันที่หนึ่งเมษายนสองตัวท้ายสามตัวท้ายจำนวนเงินที่ชำระนะเออ นะหลังจุดทศนิยมก่อนจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะนั่นคือสื่อของคุณ นะลูกหลานเด็กเล็กๆนะคะอายุสองขวบสามขวบที่กำลังหัดพูดหัดหัดพูดหัดเดินอะไรต่างๆนะคะเด็กโตไม่เอาเขารู้เยอะเขารู้มากนะดังนั้นเอาเด็กเล็กๆนะคะให้เขาหยิบเลขให้ถามเลขจากเขาก็ได้อันนี้ก็เป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสนะคะสำหรับเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันพฤหัสประจำวันที่หนึ่งเมษายนหนึ่งเก้าหกสองสี่นะจ๊ะหนึ่งเก้าหกสองสี่เป็นเลขมงคลเลขหน้าไพ่นะของคนวันพฤหัสประจำวันที่หนึ่งเมษายนโชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปค่ะ วันศุกร์นะคะวันศุกร์นะคะอืม นะคะคนวันศุกร์นะคะ ดาวหกคือดาวศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ดนะคะเวลาทำบุญก็ทำบุญได้เงินยี่สิบเอ็ดบาทหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทรู้ขอบคุณมากนะคะแอดมินน่ารักมากเลยนะจ๊ะอ่ะนะอันนี้เป็นการเสริมดวงคุณคนวันพุธไอ้คนวันศุกร์นะคะได้ไพ่หมายเลขเก้านะวันในวันที่หนึ่งเมษายนนะคะเจ้าที่เจ้าทาง นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางคนแก่ นะคะเออ นะคะผู้เอ่อผู้สูงอายุนะคะอ่ะแล้วก็ไพ่ใบต่อไปได้ไพ่เดทนะคะไพ่หมายเลขสิบสามหมายเลขเก้ากับหมายเลขสิบสาม ดังนั้นคนวันศุกร์นะคะวันที่หนึ่งนะคะให้ทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชรานะคะหรือจะทำบุญลงศพคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตก็ได้ในช่วงนี้ นะหรือคนที่เขาเกิดภัยต่างๆเพศภัยต่างๆนะในช่วงนี้แผ่นดินแผ่นไหวอะไรประมาณนั้นนะคะถ้า ตามสถานที่ราชการอย่างโรงพยาบาลสภากาชาดไทยอะไรต่างๆนะที่เขาให้ร่วมบริจาคให้เรานะบริจาคไปนะไม่ว่าจะเป็นหรือของอะไรก็แล้วแต่ นะคะเเสริมดวงแบบนี้ นะหรือถ้าช่วงนี้มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตนะคะอายุของเขาเป็นสื่อ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อเลขที่บ้านเป็นสื่อด้วยนะจ๊ะหรือสีเนี่ยหมายถึงเลขที่บ้านด้วยนะเออเจ้าที่เจ้าทางอ่ะอีกนิดนึงเคล็ดลับนะคะคนวันศุกร์ประจำวันที่หนึ่งเมษาให้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเทวาประจำบ้านประจำร้านนะที่เราทำงานที่เราค้าขายที่เราอยู่อาศัย นะคะอืมสำหรับในด้านของการเสริมดวงอาจารย์บอกไปแล้วนะอ่าเลขเด่นเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันศุกร์ประจำวันที่หนึ่งเมษาเก้าหนึ่งสามศูนย์แปดจ้ะเก้าหนึ่งสามศูนย์แปดเป็นเลขเด่นเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันศุกร์ประจำวันที่หนึ่งเมษาโชคดีทุกๆคนค่ะอืมต่อไปค่ะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะดาวเจ็ดคือดาวเสาร์นะคะกำลังสิบนะคะคนวันเสาร์นะคะได้ไพ่หมายเลขหก Lover กับไพ่หมายเลขสิบเจ็ดนะ Star นะคะดังนั้นคนวันเสาร์นะดูจากคุณภาพไพ่แล้วมีความหวังเนาะเออนะวันที่หนึ่งนี้มีความหวังนะคนวันเสาร์นะเออนะคะดังนั้นสื่อของคนเสริมดวงก่อนเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะนะเห็นไพ่ Star มาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำความสะอาดนะปัดกวาดเช็ดถูนะคะหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาอะไรต่างๆถวายน้ำถวายดอกไม้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่ที่เราเคารพนับถืออยู่ นะคะเออหรือจะทำดีกับคนใกล้ตัวทำดีกับคนรักพูดจาดีๆ นะคะเออนะในวันวันในวันเสาร์นะต้องพูดเพราะๆนะคนวันเสาร์นะคะในวันที่หนึ่งเมษายนต้องพูดเพราะๆหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะเขาบอกเออเขาเรียก หน้ายิ้มรับทรัพย์อะไรเนี่ยเปิดรับรับเปิดทรัพย์รับโชคอะไรประมาณนั้นนะคะต้องหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะเพราะคนวันเสาร์จะเป็นคนหน้านิ่งอ่ะเป็นคนหน้านิ่งเป็นคนหน้าเฉยอ่ะบางทีนิ่งมากเฉยมากนะคะเงินตกใจหายไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นดังนั้นต้องยิ้มยิ้มนะคะเออ นะทำดีกับคนใกล้ตัวทำดีกับคนรักนะในวันที่หนึ่งเมษายนทำดีกับลูกค้าอะไรประมาณนั้นนะคะสื่อของคุณก็จะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ร้านค้าเลขที่ที่ทำงาน นะคะเออ เลขที่ที่คุณอยู่อาศัย นะคะอ่ะเป็นสื่ออายุคนรักก็เป็นสื่อ นะอายุคนรักก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกหนึ่งเจ็ดสี่สองจ้ะหกหนึ่งเจ็ดสี่สองเป็นเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนวันเสาร์ประจำวันที่หนึ่งเมษายนโชคดีทุกๆคนค่ะ นะคะ เอาละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบหนึ่งก็คือทายดวงวันเกิดประจำสัปดาห์นะคะ อาจารย์ขอตัดเป็นช่วงๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ เอ่อ ถ้าใครอยากจะดูในเรื่องของเปิดดวงคนดวงดีก็จะได้ดูในช่วงนี้เลยนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอจบไลฟ์อันนี้ก่อนนะคะ อีกประมาณไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวเราพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็วันที่หนึ่งเมษายนขอให้ปังขอให้เฮงขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวพบกันจ้า